เวลา 13:30 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงสาธิตการเกษตร โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ในการนี้ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เช่น โครงการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปี 2565 ถึง 2566 มี 3 กิจกรรมได้แก่ การปลูกข้าวพันธุ์กข 87 โดยวิธีหว่านน้ำตม เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปี 2565 ได้ 4,200 กิโลกรัม มอบให้โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายก เพื่อส่งเสริมการจัดทำแปลงขยายพันธุ์ข้าวกข 87 ในพื้นที่นาแปลงใหญ่จังหวัดนครนายก
734 กิโลกรัมต่อไร่
การปรับปรุงดินโดยใช้ปุ๋ยพืชสดและการปลูกข้าวโพดหวานพันธุ์สงขลา
รวมผลผลิตทั้งสิ้น 734 กิโลกรัมต่อไร่
84-1 พื้นที่ 1 ไร่เมื่อต้นปี
รวมผลผลิตทั้งสิ้น
2566 ได้ผลผลิต
มีแผนในการบริหารจัดการผลผลิต
1,560 กิโลกรัม ซึ่งได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
3 ส่วนดังนี้
และมอบแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
13 บาท คิดเป็นเงินทั้งสิ้น
ในปี 2566 สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก ได้กระจายพันธุ์ข้าวที่ได้รับมอบ แก่เกษตรกรโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายด้านการจัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านหนองขุม ตำบลองครักษ์ อำเภอองครักษ์ 10 คน เพื่อปลูกบนพื้นที่ 50 ไร่ คาดว่าจะได้ผลผลิตรวม 36,700 กิโลกรัม การแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำในพื้นที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่โดยรอบ กรมชลประทานได้ดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำในพื้นที่รวม 3 โครงการ โครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริ ผลผลิตห้วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2566 อาทิ ทุเรียนพันกบลำเจียก ลองกองและมะมุด ที่ให้ผลผลิตเป็นปีแรก ชมรมโครงการตามแนวพระราชดำริ มีการเกี่ยวข้าวจากการทำนาอินทรีย์ การปลูกผักสวนครัว การผลิตสารกำจัดศัตรูพืช และกิจกรรมปันน้ำใจ โดยได้รับมอบเห็ดนางฟ้าภูฐานและเห็ดหูหนูจากโครงการยุวชนเกษตรกร โอกาสนี้ทรงปลูกข้าวพันธุ์กข 87 โดยวิธีหว่านน้ำตม ซึ่งเป็นที่นิยมในเขตนาชลประทาน เป็นพันธุ์ข้าวไม่ไวต่อแสงมีคอรวงยาว รวงค่อนข้างแน่น อายุเก็บเกี่ยวประมาณ 114 วัน คุณภาพเมล็ดทางกายภาพดี คุณภาพการสีดีมาก เมื่อหุงสุกค่อนข้างเหนียวนุ่ม ให้ผลผลิตเฉลี่ย 730 กิโลกรัมต่อไร่ และสามารถให้ผลผลิตสูงสุดถึง 1,053 กิโลกรัมต่อไร่ เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่นาชลประทานภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง จากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าเรื่องเมล็ดพันธุ์พืชไร่ พืชสวนไทยในธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชโลกสวาบาดซึ่งกรมวิชาการเกษตรร่วมกับหน่วยงานด้านการอนุรักษ์พืชสัตว์ป่าไม้ หรือนอร์เจนประเทศสวีเดน และธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชโลกสวาบาดราชอาณาจักรนอร์เวย์ โดยปี 2566 จัดอบรมการจัดการธนาคารเชื้อพันธุ์พืช และระบบการจัดการเมล็ดเชื้อพันธุ์พืช ณ นอร์เจนประเทศสวีเดน และในปี 2567 กรมวิชาการเกษตรมีแผนที่จะส่งเมล็ดพันธุ์พืชรับรอง พืชแนะนำและพืชและขออภัยครับและพันธุ์พืชดี ไปฝากเก็บรักษาระยะยาวที่ธนาคารเมล็ดพันธุ์ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินงานเพื่อเตรียมฝากเก็บ โดยในปี 2561 และ 2563 กรมวิชาการเกษตรได้นำเมล็ดพันธุ์พืชไปฝากไว้ 55 ตัวอย่างพันธุ์ อาทิ พริก ผักบุ้ง และงา สำหรับกรมการข้าวได้จัดส่งเมล็ดเชื้อพันธุ์ข้าวจากศูนย์ปฏิบัติการและเก็บเมล็ดเชื้อพันธุ์ข้าวแห่งชาติ ไปเก็บรักษาไว้ในธนาคารเมล็ดพันธุ์ 6 ครั้ง รวม 999 เชื้อพันธุ์ เพื่อเป็นแหล่งสำรองสุดท้ายของเมล็ดพันธุ์พืชอาหารโลกเช่นกัน นอกจากนี้กรมพัฒนาที่ดินส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตข้าวกข87 ด้วยพด15 ณ แปลงนาสาธิตการเกษตร โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และกรมประมงส่งเสริมการเลี้ยงปลาในนาข้าว ก่อนส่งมอบพ่อแม่พันธุ์ปลาตะเพียนที่ได้จากการเลี้ยงในแปลงนาสาธิต ให้โรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบกสำหรับนำไปเพาะพันธุ์เพื่อมอบให้เกษตรกรและประชาชน เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นต้นแบบการขยายผลไปสู่การสร้างอาชีพสร้างรายได้ เพื่ออาหารปลอดภัยสู่ชุมชน
เวลา 7:31 น.วันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานด้านสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อรักษาอาการป่วยให้สุนัขในพระอนุเคราะห์ สายพันธุ์แจ็ครัสเซลเทเรียเพศผู้ ชื่อแจ็คกี้อายุ 2 ปี เข้ารับการผ่าตัดกระดูกต้นขาหน้าซ้าย กระดูกเชิงกรานซ้าย และกระดูกสะโพกขวาที่หักจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ โดยครั้งแรกเข้ารับการผ่าตัดภาวะฉุกเฉินเพื่อแก้ไขกระบังลมฉีกขาดที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณ ทิพย์พิมาน จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปัจจุบันร่างกายมีการตอบสนองการทำงานของอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้น ด้วยพระเมตตาและทรงห่วงใยอาการบาดเจ็บ จึงทรงรับไว้ในพระอนุเคราะห์และส่งต่อรักษาอาการบาดเจ็บกับทีมสัตวแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบโดยทรงเอาพระทัยใส่ในทุกขั้นตอนให้การผ่าตัดไปอย่างปลอดภัยทางนี้ทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพสัตว์ภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health อันเป็นวิธีแก้ไขปัญหาสุขภาพที่รวมแนวทางการปฏิบัติต่อสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยกันนำไปสู่การมีสุขอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืน
ที่ทำเนียบองคมนตรีพระราชอุทยานสรานรมนายจิรายุอิสรังกุลณอยุธยาองคมนตรีในฐานะกรรมการและเลขาธิการโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยพร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะกรรมการและเหรัญญิกเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเพื่อสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2566 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการดำรงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนโครงการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2547
ที่สำนักงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นายแพทย์ยุทธโพธารามิก เลขาธิการมูลนิธิพอสวเป็นประธาน ในพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 18 กรกฎาคม 2566 นอกจากนี้ได้มีการจัดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ไปให้บริการแก่ประชาชนใน 30 จังหวัด พอสว รวม 31 จุดโดยมีแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกร และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปให้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงห่วงใยประชาชน โดยเฉพาะในด้านสุขภาพอนามัยของผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ในท้องถิ่นห่างไกลทุรกันดาร โดยทรงก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสาพอสวขึ้นเมื่อปี 2512 ส่วนที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เขตคลองสานได้จัดงานวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จย่าขึ้น โดยมีนายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากร เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ โดยเฉพาะราษฎรที่อยู่ห่างไกลในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งด้านการศึกษาการแพทย์และสาธารณสุข นอกจากนี้มีกิจกรรมตามรอยสมเด็จย่าเรื่อง เวลาเป็นของมีค่า และกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ทำขั้นหนังสือจากใบลาน โดยตลอดพระชนชีพทรงยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน และทรงให้ความสำคัญต่อการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ซึ่งดอกไม้และใบหญ้าและใบไม้ที่นำมาตกแต่งที่ขั้นหนังสือเป็นวัสดุที่ร่วงหล่นมาจากต้นแล้ว